โครงการเปิดโลกการศึกษาสู่สายตาประชาชนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร การแสดงผลงานของบุคลากรองค์กร และนักเรียน ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้ที่สนใจได้รับทราบ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีการจัดการการศึกษาตามแนววอลดอร์ฟและกระบวนการทีช วอลดอร์ฟ การศึกษาตามแนววอลดอร์ฟ คือการพัฒนานักเรียนตามแนวธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ โดยเริ่มกระบวนการพัฒนานักเรียนจากการกระทำ Willing ไปสู่ความรู้สึก Feeling และกระบวนการคิด Thinking เน้นไปที่การใช้พลังเจตจำนง เพื่อถ่ายทอดความรู้สึก Feeling หรือหัวใจ ให้นักเรียนได้ถ่ายทอดความรู้สึกเป็นรูปธรรม กล่าวคือ ในงานวิชาการที่เป็นนามธรรม ครูจะเป็นผู้ถ่ายทอดให้นักเรียนเข้าใจเป็นรูปธรรม โดยการลงมือผ่านงานศิลปะ งานฝีมือ จนนักเรียนเริ่มอ่านออกเขียนได้อย่างเข้าใจ ทีช เป็นแนวทางการสอนเด็กออทิสติกแบบมีโครงสร้าง โดยมีการคำนึงถึงลักษณะเฉพาะของเด็กออทิสติกที่มีลักษณะเด่นด้านความจำและเรียนรู้ได้ดีผ่านการมองเห็นมากกว่าการได้ยิน สามารถช่วยให้เด็กออทิสติกมีความเข้าใจและทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น ทั้งช่วยลดปัญหาพฤติกรรมต่างๆ อันเกิดจากความวิตกกังวลและปัญหาในการปรับตัวอีกด้วย เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สี่ รูปแบบ คือ หนึ่ง On Hand สอง On Demand สาม ออนไลน์ และ สี่ On Site
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายทรงทรัพย์พงศรีนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาพูดถึงความประทับใจในการสอนออนไลน์ของคุณครูนะคะ ส่วนตัวคุณแม่เองนะคะ เป็นผู้ปกครองก็ประทับใจที่มีการเรียน ออนไลน์แบบนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะคะ เพราะว่าเวลาไม่ตรงกัน ก็จะได้ทบทวนบทเรียนให้เด็กๆที่อยู่ที่บ้านว่าอาทิตย์นี้ เรียนบทไหนทำอย่างไร เช่นอาทิตย์ที่แล้วก็มีการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ เด็กๆก็จะได้ลองทำเพื่อเรียนรู้กับคุณครูไปในแต่ละอาทิตย์ นะคะ คุณแม่ก็ประทับใจที่คุณครูก็ยังใส่ใจนักเรียนที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ สละเวลาโทรมาหานักเรียนนะคะ คุณแม่ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุชาดาโตสิตกุลนะคะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายปารันปันทรวันทมานีเฟกับฟิลค่ะ อยู่ห้องป หกทับสอง ห้องครูมดวิลาวันนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าความประทับใจเกี่ยวกับการที่ในเทอมนี้ค่ะ เด็กๆอยู่บ้าน เพราะว่าโรงเรียนเปิดไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด แต่ว่า ได้มีคลิปวิดีโอหรือว่ามีการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยจากคุณครูมาให้เป็นเครื่องมือสำหรับผู้ปกครองในการที่จะดูแลเด็กๆที่บ้านด้วย ตอนที่ได้รับคลิป รู้สึกว่าเอ้ยดีเนาะที่คุณครูมีคลิปส่งมาให้เรา เพราะว่าพอเด็กๆได้เห็นคุณครูได้เห็นโรงเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกเชื่อมโยงว่าเขายังต้องไปโรงเรียนอยู่นะแม้ว่าตอนนี้เขาจะต้องอยู่ที่บ้าน เห็นความสนุกสนานของเด็กอะค่ะ เวลาที่เขาเห็นเฮ้ยตรงนี้โรงเรียนตรงนี้ครูคนนั้นคนนี้เขาทักทายมันดูมีชีวิตชีวา ทีนี้ส่วนในเนื้อหาที่เป็นคลิปการเรียนการสอนนะคะ มันช่วยให้ให้ผู้ปกครองเนี่ยมีเครื่องมือในการที่จะสอนลูกที่บ้านด้วยนะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้ที่ครูส่งมาเราก็ใช้คลิปพวกนี้ค่ะเป็นสื่อในการที่จะสอนเด็กๆด้วย แล้วก็บางอันเนี่ยมี การ ที่ต้องลงมือทำเป็นคลิปที่อย่างบท เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการฝึกช่วยเหลือตัวเองเนาะที่จำได้มีการทอดไข่มีการหุงข้าวเงี้ยเราก็ให้เด็กดูแล้วก็บอกเนี่ยเออคุณครูเขาสอนอย่างนี้นะเราไปลองทำกันไหมวันนั้นก็คือได้ให้ฟิลอะลองหุงข้าวดูตามคลิปเนื่องจากเออเขาดูแล้วเราบอกเนี่ยมาลองทำกัน หรือว่าทอดไข่เจียวซึ่งเออบางทีมันก็ทำให้เขารู้สึกเอออยากที่จะลงมือทำเพราะว่าตะกี้เพิ่งได้ดูมา นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีเนื้อหาเรื่องอื่นๆ ที่จะช่วยให้เราได้ไปทำกิจกรรมกับลูก อย่างเช่นเนื้อหาเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะอะไรที่เป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำอ่ะเด็กๆเขาจะชอบหรืออย่างที่เป็นเกมการเรียนรู้จะเป็นเรื่องของตัวอักษรหรือกระจับจับคู่ภาพงานพวกนี้เขาก็เหมือนเขาได้เล่นเกมแต่ว่ามันก็จะสอดแทรกเนื้อหาความรู้ไปด้วยโดยไม่รู้ตัวเนาะเด็กๆเขาจะชอบกันมากโดยเฉพาะไอ้เวลาที่มีการแบบต้องโต้ตอบหรือว่าให้เขาได้ลงมือทำบ้างอะไรเงี้ยค่ะเขาจะชอบคลิปพวกนั้นต้องขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะในการที่ได้ ตั้งใจทำคลิปการเรียนการสอนมาให้พวกเราซึ่งเป็นผู้ปกครองให้ได้ช่วยกับนักเรียนเนี่ยได้มีการเรียนการสอนที่บ้านได้ อันนึงเนี่ยรู้สึกว่าการที่โรงเรียนได้มาริเริ่มการทำการเรียนออนไลน์แม้พวกเราจะเป็นเด็กพิเศษเนาะเด็กๆลูกเราจะเป็นเด็กพิเศษเนี่ยมันก็เหมือนกับให้เขาได้เรียนรู้ที่จะปรับตัวกับโลกปัจจุบันนี้เพราะว่าถ้าเด็กปกติเขาก็เรียนออนไลน์เป็นเรื่องธรรมดาเขาเริ่ม คุ้นชินหรือว่าเรียนรู้ว่ามันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยของเราบางช่วงที่ครูเช็คเวลาตรงกันแล้วได้ไลน์มาวิดีโอคอลมาเพื่อที่จะสอนน่ะเด็กก็ยังแบบอย่างเด็กเราเนี่ยเขาก็จะแบบเขินๆครูอะไรยังไม่ได้แต่เขาก็จะเริ่มคุ้นเคยกับการเรียนการสอนออนไลน์มากขึ้นแล้วคิดว่าเออมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เด็กได้ปรับตัวที่จะเรียนรู้ในช่วงที่มีวิกฤตการณ์ของประเทศเนาะเอ่อก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยขอบคุณคุณครูมากๆนะคะที่ได้ช่วยทำคลิปต่างๆมาให้พวกเราได้เรียนรู้ขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
I feel little happiness of my heart, of my heart, of my heart. I feel little happiness of my heart. Mm-hmm.